ทางทีมงานของดิฉันเนี่ยนะคะได้ศึกษามานะคะก็คือมีขั้นต้นเนี่ยจะมี3เขตนะคะก็คือที่ทวายที่ตีละวาแล้วก็ที่เจ้าผิวนะคะเจ้าผิวเนี่ยจะเป็นของจีนนะคะจีนได้ไปจะทำท่อน้ำมันเป็นหลัก แล้วก็จะมีนิคมด้วยนะคะถ้าสามารถทำได้แต่ตอนนี้ยังเน้นในเรื่องของพลังงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของตีละวาซึ่งก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะคะอยู่ใกล้กับย่างกุ้งนะคะแล้วก็ซึ่งจะมี ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเข้าไปนะคะแล้วก็เขาก็ต้องการที่จะให้ไทยเข้าไปด้วยนะคะส่วนในเรื่องของทวายเนี่ยนะคะจะเป็นจุดที่ นักลงทุนไทยเนี่ยไปได้สัมปทานมานะคะอันนี้โอกาสก็คือว่ายังไงเขาก็เปิด แน่นอนแต่เปิดแล้วทำอย่างไรที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ประสบการณ์ปัญหาที่เกิดจากมาบตาพุดนะคะไปดูแลจัดการในเรื่องของมลพิษนะคะ โดยบริษัทพอดีวันนี้ทางตัวแทนบริษัทเขาไม่ได้มาแต่ว่า ก็มีการเขาได้มีการไป บรรยายสรุปให้กับทางสภาพัฒน์ได้ฟังนะคะก็คือทางอีตันไทยเนี่ยก็เคยมีส่วนในการพัฒนาพื้นที่มาบตาพุดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตระหนักดีถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและเขาก็จะตระหนักดีว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช้บทเรียนที่มีอยู่ไป พัฒนาที่ทวายนะคะก็จะทำให้ต่อไปอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็จะไม่สามารถขยายขึ้นได้อันนั้นคือคำพูดของเขาที่ได้มา บรรยายให้ทางเจ้าที่ของสภาพัฒน์รับทราบนะคะ อย่างไรก็ดีพอเราไปดูในผังของเขานะคะผังของอีตันไทยเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วจะมีในเรื่องของพื้นที่สีเขียวจะมีการจัดการแล้วก็ดูแลในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะค่อนข้างที่จะในเชิงกายภาพนะคะค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคะซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ ในช่วงของการลงทุนซึ่งจะมีระยะเวลาต่อไปอีกเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่รัฐบาลพม่านะคะกับ ที่ช่วงที่รัฐบาลพม่ากับภาคเอกชนซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยจะต้องดูแลต่อไปแต่อย่างไรก็ดีด้วยโอกาสที่ดีนะคะที่ทางท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งได้มา ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้ทำ MOU ร่วมกับทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็เลยทำให้จริงๆแล้วเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า ตรงนี้ รัฐบาลไทยนะคะจะเข้าไป ช่วยทำอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะดิฉันประเด็นตรงนโยบาย ยังได้อยู่ใช่ไหมคะประเด็นตรง นี่นะคะดิฉันจะพูดถึงว่านโยบายของรัฐบาลไทยที่มีต่อประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วจะมีทั้งหมด4เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของไทยเป็นคู่ค้าและนักลงทุนรายใหญ่ของพม่ามายาวนานนะคะและให้ความช่วยเหลือพม่า มานะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยบนพื้นฐานของการมีประโยชน์ร่วมกันนะคะ2ไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับพม่าในกรอบ GMS นะคะและยังเป็นประเทศเดียวที่มีนโยบายสนับสนุนการมีส่วนร่วมของพม่าในกรอบของ GMS มาโดยตลอดนะคะและพม่าก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเชื่อมโยง GMS กับเอเชียใต้นะคะ นโยบายข้อที่3ก็คือสนับสนุนให้ภาคเอกชนของไทยเนี่ยเข้าไป ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและลงทุนในพม่าโดยภาครัฐเป็นผู้อำนวยความสะดวกและรักษาความสัมพันธ์ในระดับทวิภาคีโดยสาขาที่มีศักยภาพได้แก่พลังงานท่องเที่ยวการค้าโลจิสติกส์และเกษตรนะคะ ข้อที่4ก็คือภาคตะวันตกของไทยจะมีบทบาทเป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ นะคะและเป็นประตูการค้าที่สำคัญของไทยเชื่อมโยงนานาชาติด้วยการเชื่อมโยงกับท่าเรือน้ำลึกและพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเมืองทวายและเมียนมานะคะอันนั้นคือประเด็นนโยบายของรัฐบาลนะคะแล้วในส่วนของสิ่งที่ทำมานะคะก็คือเราจะทราบมาจริงๆแล้วตามเอกสารที่ผู้จัดได้แจกในที่ประชุมนะคะก็มีพอสมควรนะคะว่าจริงๆแล้วการลงนามเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันมีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลท่านสมัครใช่ไหมคะตั้งแต่การลงนามใน MOU ว่าด้วยการสร้างท่าเรือน้ำลึกทวายระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมานะคะพอพ.ศ. 2552 ถึง 53 เนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติกรอบการดำเนินงานพัฒนาและเห็นชอบแนวทางการเตรียมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงกับโครงการทวายดังนั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่พ.ศ. 51 และ 52 53 ก็มีการเตรียมการมาพอ 53 เนี่ยก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการระดับชาติเพื่อพิจารณาการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานกับโครงการทวาย แต่เป็นคณะกรรมการที่ตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีดังนั้นเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลคณะกรรมการชุดนั้นก็เป็นอันยุติไปนะคะพอพ.ศ. 2554 ถึง 2555 เนี่ยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงทีท่าสนับสนุนโครงการทวายนะคะในที่ประชุม GMS Summit และการประชุมอาเซียน Summit นะคะและในการเยือนญี่ปุ่นนะคะในพ.ศ. 2555 ต่อมาวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ก็คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบ กรอบแนวทางการพัฒนาพื้นที่เนี่ยค่ะนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย นะคะ 1. กำหนดเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล 2. เร่งเจรจากับประเทศพม่าเพื่อเปิดจุดผ่านแดนถาวร 3. พิจารณาแนวทางการสนับสนุนการลงทุนนะคะ 4. เร่งรัดการก่อสร้างเส้นทาง กรุงเทพบ้านพุน้ำร้อนและ 5. ให้ความช่วยเหลือรัฐบาลเมียนมาในมิติต่างๆนะคะและล่าสุดที่ท่านเห็นเป็นข่าวอยู่เมื่อท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งท่านมาที่ประเทศไทยแล้วก็ท่านไปดูงานที่แหลมฉบังนะคะก็ทำให้ท่าน มีความมั่นใจยิ่งขึ้นที่จะ ส่งเสริมโครงการนี้นะคะก็ท่านก็ได้ลงนามร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัฒนาคือจริงๆวันนั้นมีการลงนามกัน3ฉบับนะคะก็ว่าด้วยการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องการลงนามว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาในประเทศเมียนมาแล้วก็ความร่วมมือในโครงการพัฒนาทางเลือกเพื่อชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนนะคะซึ่ง ประเด็นที่ดิฉันจะพูดถึงเนี่ยนะคะก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับของเรานะคะก็จะมี2 MOU แรกเนี่ยเป็นเรื่องของบันทึกความเข้าใจไทยเมียนมาว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนานะคะMOU อันนั้นเนี่ยมีจุดมุ่งหมายก็คือมุ่งสู่ความเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาระหว่างสองประเทศเพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่กำลังดำเนินการอยู่ในเมียนมานะคะอันที่สองจะเป็นเรื่องของบันทึกความเข้าใจไทยเมียนมาว่าด้วยการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ทวายและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะอันนี้ท่านจะเห็นว่าเป้าหมายสำคัญเนี่ยก็จะบอกว่าเราจะยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่และความอยู่ดีกินดีของสังคมและเศรษฐกิจของประชาชนใน ชายแดนทั้งสองประเทศรวมทั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษและพื้นที่ใกล้เคียงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็จะมีสาระของความร่วมมือระหว่างสองประเทศนะคะสองประเทศในส่วนของประเทศไทยก็คือจะให้ความช่วยเหลือทางวิชาการแล้วก็ด้านเทคโนโลยี นะคะอันที่สองจะสนับสนุนและเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการค้าและการลงทุน อันที่สามจะเป็นเรื่องของการเร่งรัดการสร้างเส้นทางถนนแล้วก็จุดผ่านแดนนะคะอันที่สี่จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนการระดมทุนด้านโครงการ ในด้านของทวายนะคะในเรื่องของการระดมทุนนะคะสำหรับรัฐบาลเมียนมาก็บอกว่าจะให้ความคุ้มครอง จะความปลอดภัยและการจัดหาสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการพื้นที่ จะดำเนินการมาตรการที่เหมาะสมเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับดำเนินงาน จะพิจารณาความเชื่อมโยงระหว่างย่างกุ้งและเมืองสำคัญ อื่นๆกับพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็จะสร้างแรงจูงใจในการลงทุนนะคะอันนั้นก็คือประเด็นที่ได้มีการลงนามกันนะคะอย่างไรก็ดีเป้าหมายหลักก็คือจะทำอย่างไรที่จะสองประเทศเนี่ยนะคะจะ จูงมือกันไปเพื่อจะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็จะรักษา ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลเรื่องสังคมนะคะอันนี้ในส่วนที่ ถัดไปนะคะที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้ ดำเนินการภายใต้สิ่งที่ได้ไป ลงนามกันเนี่ยนะคะก็บอกว่า 1จะให้ความสำคัญต่อประเด็นสิ่งแวดล้อมนะคะโดยโครงการทวายเนี่ยนะคะจะเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องของ Eco Town ก็คือ Eco Industry นะคะโดยประเทศไทยจะร่วมมือกับ ประเทศผู้ร่วมพัฒนาเช่น ญี่ปุ่น แล้วก็องค์การระหว่างประเทศนะคะ ที่จะให้การสนับสนุนต่อรัฐบาลเมียนมา ในการยกระดับความสามารถในการควบคุมและจัดการสิ่งแวดล้อมของเมียนมานะคะเช่นการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแผนจัดการสิ่งแวดล้อมมาตรฐานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการตรวจสอบและการกำกับดูแลอันนั้นก็คือประเด็นที่ได้มีการตั้งไว้ว่าประเด็น ที่ประเทศไทยจะไปให้ความช่วยเหลือนะคะก็คือจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเรื่องที่สองแน่นอนค่ะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ อย่างที่ได้นำเรียนแล้วนะคะโดยนอกจากโครงสร้างพื้นฐานที่ท่านเห็นคุยกันชัดๆที่ท่านเห็นว่ามันจะเป็นเรื่อง ถนน เขื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตรงนั้นจะเป็นเรื่องของนักลงทุนเขาจะลงทุนแต่ประเทศไทยบอกโครงสร้างพื้นฐานมันไม่ใช่มีแค่โครงสร้างพื้นฐานที่เป็น ของแข็งๆเท่านั้นมันยังมีด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ในเรื่องของเงินนะคะก็คือจะเน้นบทบาทในเรื่องของการระดมเงินทุนที่จะไปลงทุนเพื่อให้เอกชนเนี่ย สามารถที่จะมีเงินลงทุนโดยไม่ต้องใช้งบประมาณของรัฐบาลนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสนับสนุนในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็โดย จะให้ความช่วยเหลือในด้านของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะทั้งด้านเกษตรกรรมด้านการศึกษาและก็ด้านสุขภาพนะคะ ในเรื่องของการสนับสนุนของการปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะเช่นการลงทุนการพัฒนาระบบธนาคารตลาดทุนนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามชายแดนนะคะ นอกจากนั้นนะคะสิ่งที่คุยกันนะคะสิ่งที่ได้จัดทำขึ้นไว้ก็คือว่าจะสนับสนุนนโยบายการดูแลคนชุมชนแล้วก็กิจการในท้องถิ่นนะคะโดยรัฐบาลไทยจะสนับสนุนและส่งเสริมเอกชนไทยนะคะ โดยให้ความสำคัญต่อการดูแลคนชุมชนและกิจการในท้องถิ่นทั้งการจ้างงานนะคะแล้วก็การปรับปรุงคุณภาพชีวิตและชุมชน ในบริเวณใกล้เคียงนะคะพื้นที่ที่จะดำเนินการค่ะ พื้นที่นี้นะคะเพื่อให้มัน ครบนะคะที่เราคิดกันไว้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ตอนนะคะตอนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตอนในฝั่งประเทศไทยนะคะก็คือการที่จะเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานทางโลจิสติกส์และพื้นที่เศรษฐกิจภายในประเทศนะคะฝั่งที่จะเชื่อมโยงมาทาง Eastern Seaboard นะคะ ลงที่แหลมฉบังเป็นหลักนะคะส่วนที่2ก็คือบริเวณพื้นที่ชายแดนนะคะก็จะเน้นในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกและส่วนที่3นะคะก็คือการพัฒนาในพื้นที่ของเขานะคะ พื้นที่ที่ทวายนะคะค่ะ ดิฉันยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะค่ะอันนี้พอเรามาดูในรายละเอียดนะคะคือการบูรณาพื้นที่ในพื้นที่ทวายนะคะสิ่งที่คิดว่าจะต้องทำตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2555 คือตรงนี้เราต้องนึกอยู่ในใจว่าเวลาบทบาทของข้าราชการเนี่ยนะคะจะทำอะไรเนี่ย นะคะไม่ใช่อยู่ๆจะทำได้มันจะต้องมีมติครม.ที่กำหนดให้เราทำหรือสั่งให้เราทำนะคะมติครม.ตามมติครม.เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2555 นะคะก็จะมีในเรื่องของเมกะโปรเจกต์ซึ่งเดี๋ยวทางท่านวิศวกรใหญ่ท่านคงจะชี้แจงนะคะในพื้นที่ที่2นะคะก็คือบริเวณชายแดนและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาจุดผ่านแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตอนนี้ก็จุดเปิดมีการเปิดจุดผ่านแดนที่พุน้ำร้อนแบบชั่วคราวแล้วนะคะแต่ว่าอันนั้นยังชั่วคราวอยู่นะคะในระดับต่อไปก็คงจะต้องมีการ พัฒนาหรือว่าสร้าง เจรจากับประเทศพม่าให้มีการยกระดับลงพื้นที่ตรงนี้นะคะให้เป็นพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรแล้วก็จะต้องมีการปรับปรุงระบบเขาเรียกว่าอะไรฮะระบบขนส่งระบบโลจิสติกต่างๆที่เพื่อรองรับการข้ามพรมแดนนะคะแล้วก็อาจจะมีการ จัดตั้ง เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนบริเวณพื้นที่กาญจนบุรีนะคะซึ่งในส่วนที่สภาพัฒน์รับผิดชอบและทำไปแล้วเนี่ยก็คือเมื่อปี 54 เราได้ทำการศึกษาเพื่อจัดทำแผนบูรณาการการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งตรงนั้นก็เลยทำให้ออกมาเห็นว่าเรื่องอะไรที่ต้องทำก่อนนะ1 2 3นะคะในขั้นต้นเพื่อที่จะให้โครงการนี้มีการบูรณาการกันแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ บริเวณเชื่อมโยงตั้งแต่กาญจนบุรี จนราชบุรีจนบ้านโป่งจดมาถึงนครปฐมนะคะแล้วก็ไปถึง ฉะเชิงเทราได้รับประโยชน์นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการ จะต้องมีการคือตอนนี้สำนักงานกฤษฎีกาเขาดูอยู่ค่ะคือในเรื่องของการทบทวนกฎหมายเขตเศรษฐกิจชายแดนพิเศษซึ่งตอนนี้ได้แปลงก็อาจจะมีความก้าวหน้าพอสมควรท่านสวคงทราบดีว่ามันได้แปลงไปเป็น ระเบียบสำนักนายก ว่าด้วยเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะคะ มีการพัฒนาพื้นที่เมืองชายแดนนะคะแล้วก็มีการพัฒนาชุมชนแล้วก็เริ่มมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีการเข้าไปคุยกับ ทางจังหวัดแล้วก็จังหวัดก็โดยผู้ว่าการจังหวัดท่านก็จะตั้ง เหมือนกับเป็นศูนย์อำนวยการที่ต่อไปเนี่ยใคร จะหรือหน่วยราชการ ไหนหรือว่าบริษัทใดจะไปคุยกับจังหวัดจะได้มีศูนย์รวมเป็น one stop service อยู่ที่เดียวกันนะคะในส่วนที่3ก็คือในส่วนของการพัฒนาโครงการพื้นฐานที่สำคัญ ในโครงการทวายนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านดูเอกสารที่ทางผู้จัดการประชุมแจกให้ท่านเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วทางอีตันไทยเนี่ยเขามีการวางแผนค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า5ปีแรกเขาจะทำอะไร5ปี2จะทำอะไรนะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีความก้าวหน้าไปในระดับไหนนะคะอย่างไรก็ดีก็มีการปรับเปลี่ยนแผนอยู่บ้างนะคะอันนั้นแต่ว่าส่วนของภาคราชการที่เรากำลังทำงานกันอยู่นะคะก็คือทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนการลงทุน ในโครงการทวายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะคะ เหตุผลเพราะอะไรคะก็อย่างที่ดิฉันนำเรียนแล้วแล้วอย่างที่ท่านหรือหนังสือพิมพ์เขียนกันอยู่มากมายว่าทำไมว่ามันจะต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะก็คือจะทำอย่างไรที่ จะไม่ต้องใช้งบประมาณ ของรัฐบาลนะคะแล้วก็แม้ว่าอีตันไทยเนี่ยเขาจะมีเงินอยู่ก็คือ แต่เงินลงทุนตรงนี้มันหลายแสนล้านนะคะดังนั้นถึงแม้เขาจะมีเงินค่อนข้างมากก็ในเรื่องของธุรกิจมันต้องกู้ยืมนะคะมันต้องใช้เงินจากภายนอกอยู่แล้วนะคะอันนี้ทางกระทรวงการคลังก็เข้าไปช่วยอยู่ว่าจะทำอย่างไรว่าจะ มีมาตรการทางการเงินอย่างไรนะคะที่จะให้เอกชนเนี่ย มีเงินเข้าไปลงทุนโดยไม่ต้อง รัฐบาลไม่ต้องมารับภาระนะคะ นะคะอันนั้นก็คือในส่วนที่ดิฉันได้นะคะในส่วนความรับผิดชอบของดิฉันนะคะส่วนสุดท้ายเดี๋ยวจะพูดสุดท้ายนะคะเพราะเข้าใจว่าท่านคงจะมีคำถามแต่ตอนนี้ประเด็นที่อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เมื่อ โครงการนี้ยังไงมันก็จะต้องเกิดเพราะรัฐบาลพม่าเขามีนโยบายชัดเจนนะคะแล้วโครงการนี้เป็นโครงการเดียวที่นักลงทุนไทยไปได้สัมปทาน นะคะที่อื่นจะเป็นของ